สวัสดีครับอยู่กับคลิป Vlog คลิปแรกของป๊อปปี้ในช่อง Apai Family นะคะวันนี้เราจะไป Vlog ที่ Koh kret กันนะคะ ดูสินะคะ คนนี้นั่งรถเข็นอย่างสบายใจเฉิบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะข้ามถนนกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปไหนต่อนะ แต่ว่าดูป้ายข้างหน้าเอาเฮ้หลังจากหลังจากดูป้ายแล้วนะคะ ก็เราก็จะเดินไปวัดบ่อกันนะคะ เราตัดสินใจไว้เราก็จะข้ามถนนไปตรงฟุตบาทนะคะ ตอนนี้
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปวัดบ่อฝั่งนู้นกันนะคะ ตอนนี้แดดร้อนมากเลย ตอนนี้นะคะเราจะจับเวลา time lapse กันนะคะ เราก็จะเดินไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็วแบบ The Flash ปานใดนะคะท่านผู้ชม เราจะวางแผนว่าจะเข้าไปทางศาลาฝั่งซ้ายมือของเรานะตรงตรงฟุตบาทนะคะ ดูรถตู้เข้าไป เราก็เดินลงไปเลยนะจังหวะนี้ จังหวะนี้นะคะไม่รู้ไดมอนด์จะลงมาได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็เดินมาถึงลานจอดรถแล้วอู้นี่ไงลงมาได้ด้วยเฮ้เราจะเทิร์นเอ้ยเราจะเดินตามทางสีฟ้าไปนะคะเพื่อที่จะไปท่าเรือ Koh kret นั่นเองนะ จังหวะนั้นไดมอนด์กำลังตามหลังมา
A few moments later.
เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเราจะไปท่าเรือไป Koh kret กันนะคะทุกคนดูทาง นี่นะคะ ดูไดมอนด์เราเดินมาไกลกว่าคนอื่นมากเลยเราควรรอก่อนเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
Two thousand years later.
นู่นนะคะท่าเรืออยู่ตรงนู้นเลยคนเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมอุ้ยมีนกพิราบด้วย เดี๋ยวของเรานะจะเป็นรอบต่อไปนะเพราะรอบนี้คนเยอะมาก ระหว่างนั้นผมก็ให้อาหารปลาโลนะคะไม่รู้จะเป็นปลาอะไรน่าจะเป็นปลาเสือหรือปลาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะไดมอนด์ก็นั่งดู นั่งดูแบบตาละห้อย ปลาก็มากินอย่างสบายอกสบายใจไม่สนว่าเขาจะมีอาหารแต่เพียงใดนะคะ นี่ซูมให้ดูเลยนะคะกำลังแหวกว่ายไปมาอยู่
A few minutes later.
ทุกคนครับตอนนี้นะมันเหมือนเรือมันอาจจะยังไม่เต็มนะมันอาจจะขึ้นได้อยู่แต่ว่าคนมันจะแน่นนิดนึง <laughs> โอ้โหนี่ขนาดเป็นบึงหรืออะไรนะเนี่ยน้ำยังเยอะเลย ถึงคราวการนั่งเรือข้ามฟากของป๊อปปี้นะคะ เรือก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็มีบรรยากาศสวยๆมาให้ดูท่านผู้ชมได้ดูนะคะแต่ตอนนี้เราขอดูตรงนี้ก่อนนะคะ เรือเริ่มออกไปแล้ว นี่ระหว่างทางป๊อปปี้ก็เจอเรือใหญ่ด้วยนะคะ เป็นคนเตี้ยซะด้วย ขึ้นลำบาก เนี่ยขึ้นไปเต็มเลย หลังจากที่เราได้ลงเรือข้ามฟากและจ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูงานต่างๆนะคะ เราก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงว่าจะไปต่อดี เราก็เลยจะไปทำบุญที่วัดก่อนนั่นเอง
A few moments later.
เมื่อกี้หลังจากที่ป๊อปปี้ได้ไปทำบุญมานะคะ ก็เปียกเลย ทีนี้ ตอนนี้เราก็มาจองชิงช้านั่งคนเดียว ให้ชมบรรยากาศการชมวิวที่ป๊อปปี้นั่งตรงชิงช้านะคะ นี่มีเรือ เรือคล้ายๆเรือข้ามฟากนะคะเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะวางแผนไปที่ตลาดของเกาะเกร็ดกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของต่างๆนานามานะคะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่อื่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดแล้วนะคะ เสียงปริศนานะคะ ระหว่างนั้นนะคะ เราผมก็ได้เก็บรูปมาเพียบเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างรูปห้าห้ารูปนะคะ
Two thousand years later.
กลับแล้วจ้า ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านซะแล้วนะคะ เราก็เลยนั่งเรือข้ามฟากเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปเกาะฝั่งนู่น
A few moments later.
พอถึงฝั่งนะคะก็ต้องรีบซอยเท้าวิ่งไปเลยนะคะ เพราะณอากาศตอนนั้นนะมันร้อนมากเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็ถึงวัดอะไรสักอย่างแล้วลืมและวัดบ่อมั้งนะคะ ตอนนี้จะอ้วกไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถึง เราไปลงจอดรถเลยกันนะสามสองหนึ่ง
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าวัดแล้วนะดูสิเนี่ย ได้ไปมาแล้วซื้อของมาเต็มเลยอยู่ในกระเป๋าอีกหนึ่งนะ อยู่ที่พ่อแม่อีกสองนะคะ บอกเลยของเต็มไปหมดเลย นี่นะตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินกลับอยู่ เราต้องรีบเดินนะไม่งั้นเดี๋ยวรถจะมาเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ก็ vlog ช่วงนี้ก็ไม่ได้พูดเท่าไหร่นะคะ ยังแบบว่า ถ้าถ้าไปเที่ยวคนเดียวได้ก็จะพูดพูดแบบว่าเยอะๆเลย อันนี้เป็นคลิป vlog คลิปแรกนะคะ ก็จะมีแต่เสียงพากย์อย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็เดินมาไกลจากไดมอนด์พอสมควร น่าจะมีไมค์ให้อีดอก
A few minutes later.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ vlog ในวันนี้ ถ้าใครชอบและอยากให้ทำต่อนะคะ กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่หูซ้ายของฉันให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ vlog ไปแล้ว บ๊ายบาย